สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 6 มีนาคมค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก ECMWF แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจนะคะจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นนะคะ มีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ค่ะทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นนะคะ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นราธิวาส พังงา และภูเก็ตค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และในช่วงวันที่ 6 ถึง 12 มีนาคม มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนนะคะ ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอุณหภูมิสูงขึ้น มีหมอกในตอนเช้า และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ และสำหรับภาคใต้ ภาคใต้มีฝนน้อยนะคะ ก็จากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังอ่อนค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้ภาคใต้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนมากก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังปานกลางค่ะ อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ และอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ในช่วงวันดังกล่าวนะคะ คือวันที่ 6 ถึง 11 มีนาคม ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็ขอให้ชาวเรือนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และก็ขอให้ระวังอันตรายด้วยค่ะ จากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งค่ะ และในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 มีนาคม มวลอากาศเย็นจะแผ่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และขณะที่บริเวณประเทศไทยค่ะ มีอากาศร้อน ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกเกิดได้ในระยะแรกค่ะ และจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงค่ะ ขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF และ GFS กันค่ะ ขอให้เตรียมตั้งรับพายุฤดูร้อนค่ะ ในช่วงวันที่ 12-14 มีนาคม จากลมหนาวที่ลงมาปะทะกับอากาศร้อนค่ะ ขอให้ระวังลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ และหลังจากฝนนะคะ ในวันที่ 14-15 มีนาคม อุณหภูมิก็จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย